นะคะ แล้วดึงกลับมาหายใจเข้าโอเคหายใจออกดึง hip กลับเข้าไป ดีค่ะสามครั้ง โอเค หลังจากนั้นค่อยๆถอดสวิงออก ใช้ถอดสวิงออกหมดเลย
สุดท้ายก็ทองจริง
ดันตัวกลับมาสองครั้ง
ดึง
นี้ดึง hip เข้ามาและค่อยๆดึง shoulder กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้าดึง hip ออกจากยกยกตัวขึ้นยกศีรษะขึ้น keep กดส้นไว้ที่คางนะคะ แล้วแล้วจังหวะนี้นะให้เวลาดึงดึงหัวเข่าไปที่ chest ค่ะ ดึง หัวเข่าไปที่อก
ต่างกันตรงไหนเนี่ย
ไม่ก็เดี๋ยวพี่โดมกำลังจะคิดแล้วว่าเขาพูดภาษาอังกฤษคำอะไรเขา ดึงหัวเข่ามาที่อกค่ะดี keep keep lumbopelvic ตอนดึงนะคะ ต้อง keep lumbopelvic stability แล้วเปิดมือขึ้น แล้วลงสามครั้งหนึ่ง สอง และสามและหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆโค้ง แล้วค่อยๆตัวขึ้นมา ดีมากต่อด้วย version flat back นะคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
version flat back เป็นพิโเบาลงไป แล้วค่อยๆบิดไปทางขวาก่อนค่ะบิดไปทางขวา และกลับมาตรงกลางและบิดไปทางซ้าย มาตรงกลางแล้วหายใจออกค่อยๆ roll up ขึ้น